ครับในการ test สัญญาณนะครับสำหรับ ClassD นะครับ มันไม่มี pulse มารอเหมือน ชุด switching นะครับ มันต้อง ป้อนสัญญาณเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้ pulse นะครับ ออกมาแล้วก็มา trig ให้ MOSFET ทำงานนะครับ วงจรน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เท่าที่เคยซ่อมมานะครับ เดี๋ยววัดก่อนจ่ายสัญญาณดูก่อนนะครับ ว่ามี pulse มีอะไรปกติไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องเลยนะครับ สังเกตที่ไฟ VU ด้วยนะครับ ว่า มี protect ไหมมีอะไรไหมนะครับ เครื่องติดนะครับ protect ดับไหม protect ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง test สัญญาณ pulse กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรไหมนะครับ ขากาวผมจับที่ไฟลบนะครับ ต้องจับที่ไฟลบนะครับ ถ้าจะมา test สัญญาณของ ขา gate นะครับ แต่ถ้า test ที่แผงใดก็จับที่ ground ก็ได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ pulse ฝั่งลบนะครับ ตัวนี้ นี่ pulse ฝั่งบวกนะครับ ก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ ไม่มี pulse นะครับ นะครับ น่าจะเป็นอย่างที่คิดไว้นะครับ คือต้องมีสัญญาณมา trig นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งดีนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test สัญญาณฝั่งดีก่อนนะครับ ว่ามันจะคล้ายกันไหมนะครับ ฝั่งดีก็คือ channel A นะครับ ผมจะเสียบ input นะครับ เสียบ input แล้ว ป้อนสัญญาณนะครับ ดูที่ไฟสัญญาณนะครับ วิ่งแล้วนะครับ ไฟสัญญาณ แล้วก็คลิก pulse นะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้คือ pulse มานะครับ มี pulse นะครับ นี่นะครับ ความถี่ก็ขึ้นนะครับ 190 นะครับ ฝั่งบวกก็จะไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ ฝั่งลบนี่ฝั่งดีนะครับ ตัวนี้คือ หมดฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่เสียนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test สัญญาณ ฝั่งที่เสียนะครับ ที่เสียก็ ลองสัญญาณเหมือนเดิมนะครับ นะครับ มีสัญญาณวิ่งแล้วนะครับ ก็ลองจิ้ม นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ยังไงก็ ทำงานได้นะครับ มีพันแล้วนะครับ มีพันจ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ เครื่องเปลี่ยนเพลงสักครู่นะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ 190K เหมือนกันนะครับ น่าจะทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง ใส่มอสเฟตกันเลยนะครับ ว่ามันจะ มีเสียง เพลงหรือว่ามันจะมีเสียงระเบิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมมอสเฟตสักครู่นะครับ ครับ <coughs> เรามาลองใส่เฟส ลองดูนะครับ ผมไม่มีเบอร์เดิมนะครับ เจ้าตัวเดิมมันจะเป็น นี่นะครับ 59 N30 นะครับ ก็ ต้องได้สั่งนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ลองดูก่อนนะครับ 4232 นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราใช้แค่ทดลองนะครับ เอาไปใช้ ใส่เครื่องเลยได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าเป็น PXM10 มันจะไฟสูงนะครับ ไฟมัน 140 4232 มัน รับไฟได้ไม่น่าจะเกิน 120 นะครับ ก็อันตรายนะครับ ใส่เบอร์เดิมมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวงานไม่จบ เดี๋ยวงานงอกอีกนะครับ อันนี้ใส่แค่ลองไปก่อนนะครับ ให้มีเสียงปกติแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ขา เกตขาดิ่งขาซ้อนโอเค นะครับ ใส่เฟสแล้ว ทีนี้มาลองดูสัญญาณครับ อันนี้เป็น ฝั่งบวก ตัวนี้เป็นฝั่งลบนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสัญญาณที่ ฝั่งบวกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ว่าจะบึ้มหรือจะ ยังไงนะครับ 3 2 1ไม่ติดนะครับ ลืมเสียบปลั๊ก โอเค ทำไมนะครับ 3 2 1 เครื่องติดแล้วนะครับ ปุ๊บ protect ไม่ดับนะครับ พันก็เลยยังไม่มีนะครับ ออกมาแล้วครับ เจ้าพันที่เราตามหานะครับ ดูที่ความถี่นะครับ 190 duty cycle 50 นะครับ ก็ ถือว่าโอเคสวยงามนะครับ การทำงานสมบูรณ์นะครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ นี่เป็นฝั่งลบนะครับ ฝั่งลบพันก็จะประมาณนี้ครับ ก็ duty cycle ก็ 46 นะครับ ก็ใกล้เคียง 50 อยู่นะครับ พันก็ปกตินะครับ ความร้อนของ MOSFET ก็ปกตินะครับ ก็ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง ทดสอบเสียงกันนะครับ ว่ามีเสียงไหม ถ้ามีเสียงก็คือ ปิดงานได้นะครับ ก็ รอ MOSFET มาแล้วก็ เปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วก็ ประกอบส่งงานได้เลยนะครับ ถ้า มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายลำโพงแป๊บหนึ่งครับ ครับสายลำโพงก็ต่อแล้วนะครับ ก็ มาทดสอบเสียงกันนะครับ นี่ครับ ถ้ามีสัญญาณเข้าพันก็จะ ดิ้นนะครับ ยิ่งเข้าแดงก็ยิ่งดิ้นแรงนะครับ ครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับ การซ่อมClassDของเจ้าตัวนี้นะครับ แท่นอื่นนะครับ อาจจะเสียคล้ายๆกัน แต่ตัวเสีย ไม่เหมือนกันนะครับก็น่าจะไม่เหมือนกันเยอะแยะนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้มีโอกาสได้ซ่อมนะครับ ทั้งชุด switching ทั้ง ClassD นะครับ ถ้า มี มาก็จะอัดวิดีโอไว้นะครับ ถ้าตัวเสียไม่เหมือนกันก็จะ เอามาอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามัน เสียจุดไหนบ้างนะครับ เราจะไล่ไปยังไงนะครับ สำหรับ คนที่กำลังซ่อมแท่นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้เป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ว่าสอนกันนะครับ ก็ แนะนำกันนะครับสำหรับสายช่างของเรานะครับ เพราะว่าผมก็เรียนรู้จาก YouTube ก็เยอะนะครับ ก็อยาก ทำคลิปออกมา ครับสำหรับคนที่เริ่มต้นได้ดูบ้างนะครับก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่า ก็พอ รู้บ้างนะครับ ก็สำหรับการซ่อมเจ้า ClassD PXM10 ก็ น่าจะมี แนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ อาการใหม่ๆนะครับ เครื่องใหม่ๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ